เสียงคลื่นเสียงคลื่นทะเลซัดลง นกน้อยคล้อยบิน เสียงคลื่นทะเลซัดลงโขดหิน นกน้อยคล้อยบิน ได้ยิน หัวใจเรียกร้อง ขึ้นขึ้นต้นมาหน่อยนั่งริมริม
ตัดสายโทรศัพท์
ฮะ
ตัดสายโทรศัพท์ อย่าลืม
เชิญเลยครับ
ห้องน้ำด้านไหนครับ
ห้องน้ำอยู่ด้านในครับ
ขึ้นข้างบน
เดินขึ้นมาข้างบนก่อนนะ
ครับ
ด้านนี้ครับด้านนี้ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ
ครับ
ห้องน้ำอยู่ข้างในขวามือ
แก้เมาแก้เมา แก้เมามาลูกแก้เมาหน่อย
ช่วยได้เยอะเลย
อโรมาของทาน
ช่วยได้เยอะเลย
เออช่วยช่วยอันนี้จะช่วยแก้เมา แก้เมา แก้เมา เป็นอโรมาค่ะ หลังมือหลังมือ
Yeah.
หลังมือ มันจะแบบแก้เมานิด
Yeah, yeah.
นึง
Once they sit down, I'll cook.
ของทานนะซื้อมาสำหรับงานนี้เลยเพราะเห็นว่า งานตัวเอลชิโร
Alright, once you sit down, I'll cook your main course and your entree.
รู้ว่า เดี๋ยวต้องเมาแล้ว
twenty-five pork bellies. Yeah. Then the main course will come straight after. Okay?
โอเค
Yes. And the burger and the other thing.
วันนี้คุณจ๋าได้อันนี้ช่วยดีขึ้นนิดนึงนะ มันรีแลกซ์นะ ไปซื้อมาเพื่อรู้เห็นว่ามันเจเอลชิโร่รู้ว่าต้องเมาแน่ ไม่เห็นไม่เห็นพี่เอกเขาให้ซื้อยาแก้เมาแต่บางคนกินแก้เมาแล้วมัน มันจะแบบมึนนะมันจะแบบ
มันจะ
ง่วง
ตื่นมาแบบ
เออมาแล้วมันไม่สนุกก็เอาอย่างนี้
เคยไปแค่ทีหนึ่ง ไม่ได้นั่งไกลไปไปอะไรนะไปเวียดนามอะไร
โต๊ะยาวได้เลยครับ
คุณทีดูหุ้นเหรอ
อ๋อเปล่าครับดูงานครับ
หุ้น
ไปหาที่มันไกล
ยังไม่เปิดนะครับตลาด
รู้สึกแบบ ตั้ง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 ซื้อตั้งขายได้เลย
ก็บวก
น่าจะเป็นแบบว่าถ้าแบบมาอย่างแปดวันใช่ไหมคะน่าจะเป็นกลางๆที่เรา
ใครอยู่แต่จะมารู้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ส่งนี่ไปซื้อมา
เห็นไหมน้องเป็นลมแล้ว เนาะเวียนหัวไหม
เวียน
โอ้โหแบบ โอ้ เป็นไหมเนี่ยคนสวย
แล้วเขาขับเบี่ยงมา
Can I have two another chips for the kids, please?
วันนี้เหรออ๋อวันแรกนึกว่าวันนี้ วันนี้คือแบบ
วันนี้เป็นเพราะว่าไอ้นี่เปล่า
ไม่แต่เขาไม่เขาไม่เบรก
เขาซิ่ง
เขาวางเหมือนกันเขาโค้งเหมือนกัน
เพราะนี้ต้องนั่งข้างน้องไม่ได้เลย
ลืมลำโพงไว้เปล่า
อะไรคือลำโพง
นึกว่ามีคนลืมไว้ข้างบนจะมีไปแบบของใครอะไรอย่างนี้
ที่ไหนได้ อืม
เราพยายามส่งหาใหญ่เลย
ช่วยช่วย โอ้เมื่อกี้แบบอืมเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงสักที
ไม่เคยเมารถมาก่อนเลยนะขับว่าไง
คือแกแบบคือคือขับเก่งนะ
เราก็พยายามจะมองข้างทางไม่ไหว
มองข้างทางไม่ได้นะ
ยิ่งยิ่งยิ่งหนัก
ใช่มองตรง มองทะเลก็เอาไม่อยู่แล้ว เพลียเลย
Hi guys, are you with them?
จะกินข้าวได้ไหม เนี่ย
Are you with them? You have to sit there.
ไม่กิน
ไม่มี
พี่ไม่มึนเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้โหดูเพลิน
ก็น้องเขาเอายา
You may both sit on the long tables. These tables are booked for someone else.
อาจารย์มาหลังหน่อยอโรมาหน่อยจะได้
อารมณ์ไม่อะ
ไม่ใช่
กลัว
ลม
ผักปวด
ไปซื้อมาเฉพาะเลยนะจะมางานเนี้ยเพราะรู้ว่ามันเป็นที่รถมันจะบรรยากาศเนี้ยมันโค้งเลยนะ
มีหมออยู่รอบตัว ที่สองหมอนี่หมอน้อง
จ้างช่วย
ไม่ผม
ลูกป่วยบ่อยจนแบบ
ต้องเตรียม
ใช่
วันนี้มึนหรือเปล่าไม่รู้ไม่น่านะ
ไม่เหมือนมั้งอลิสไม่เหมือนอลิสยังวิ่งไปวิ่งมาแต่ไม่เป็นไร
อาหารลงแล้วนะครับ
สบายใจเลย อะไรอ่ะ
หมูครับหมู หมูกรอบหมูกรอบ starter
โอ้โหอย่าง แล้วก็อ้วนๆด้วยโอ้โห ถ้ามันไม่กรอบนี่อย่างมัน
อ่ามีสามอย่างครับผม เดี๋ยวมี main course
เดี๋ยวน้องเรียกร้อง
ได้ได้ไม่อนุญาตเพราะว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะพูด
ได้ได้อ้วนแหละนี่ก็ได้
เออ โอ้สามชั้น ค่ะ
มา
ค่ะสามชั้น
ถูกผม
สงสัยว่าทำไมเขาไม่ถือสองซ่อม
อยู่ การไม่สบาย
ไม่
สบายดีสบาย
Thank you, my friend. Thank you. Thank you.
ได้กินเกียมด้วย ทีละคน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  ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม สวยยัง เอาเอาเลยครับได้ โอ้โอ้ลูก ได้ได้ได้เอาเลย อ๋อ
ละเอียดนะ
ได้ไหม
เอางี้ดีกว่าการช่วยพี่หน่อย
เนาะทีมันจะล้มล้มเอียง
เอานะครับ
โอ้สวยเลย ถ่ายให้มันดูให้มันดู
การ ขอเซลฟี่
ได้
เอ้ยอย่าเลียนแบบ
แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยแกะ
น่าจะเป็นสามชั้นนะครับ
ใจเย็นนะคะ ก็ดีขึ้นหมายถึงว่าหายหิวแล้ว มันต้องใส่อะไรเพิ่มไหมคะ หรือว่ามันมีรสชาติแล้ว
กินได้
คราวที่แล้วมีพิซซ่า
สงสัยว่ามีดมันไม่คมหรือว่าเนื้อมันเหนียว
I got chicken nuggets for you. You want chicken nuggets or this?
ทำไม่ลง
This one or chicken nuggets? That one. I get chicken nuggets.
มีดมีดไม่คมหรือว่าเนื้อมันเหนียว
You
ไม่เหนียวแต่มีดมันไม่คม
เป็นหมูลงยำ
ขอบคุณนะครับได้ครับ มะกราว
จิ้มแจ่วไหมครับจิ้มแจ่ว
นะ
จิ้มแจ่วใครสนใจ
แจ่วทานกับหมู
ว่า
จิ้มแจ่วนะครับจิ้มแจ่ว
เข้ากันแล้ว
เดี๋ยวของน้องจะเป็นพาสต้า
แต่ข้างล่างมันทำมายืดเลย
Listen to me. Did you order?
ไหนไหนไหนนั่งแล้ว
ได้
Food? What did you order?
ไหนไหน ไหนนั่งแล้ว
Which one you want?
โอเค
เอาไหนเขาถาม For you.
อ๋อของเขานี่เด็กเนาะ
I need three more pork belly, right?
กินช่วยได้นะ
อร่อยไหม
มีมันฝรั่งอันใหญ่ด้วยอ่ะ ผมไม่ได้ชิม
จิ้มแจ่วไหมครับ
เดี๋ยวต้องกินของทอด
แจ่วไหมครับ แจ่วไหมครับผม
มันมีของทอดด้วยนะแต่ว่าไม่ทานแล้ว
แจวมานี่นึกถึงโคราชเลย
บางอันกินได้บางอัน
รู้สึกว่าน้ำมันเยอะ
เพราะมันมันไปเราไม่กิน
เที่ยวต่อ
เพราะส่วนที่เป็นเนื้อมันไม่เอา ส่วนที่เป็น
บนอาจ
ข้างบนนะ
จะไม่เอาก็ได้ค่ะ
น้ำจิ้มแจ่ว
ลูกสาวคอเบียร์เหรอคะ คอเบียร์
นิดนึงครับ
ไม่ใช่เปล่าไม่ไม่ไม่เออใช่ใช่เออจำจำวันนั้นต้องต้องกินต้องกิน
บอกว่า ของโปรด
ของโปรด
ทำไมกินแจ่ว
หยุมหยุมหยุม
ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อน
เหมือนหมูเมืองหนาว ชั้นไขมัน
โพสต์เดี๋ยวตลก
เออใช่ถ่ายรูป
แจ่วครับ
อะไรเยอะอยู่
บางบาง
นี่แมงวันเขาเต็มเลย
แมงวันเราจะเรียนเหมือนบ้านเราละ
เปล่าครับมันบินมาจากบินติดมาจากคนไทย เลยมาแพร่
The well done steak takes a while. I'm so sorry.
คิดถึงหมูเมืองตรัง
พี่ตุ้ยโชคดีนะมีหมอรอบรอบตัวแล้วมีหมอรอบตัวแล้วครับ มีน้องเมย์ด้วยช่วย เห็นมาขาดอะไรบอกเลยนะ
คือผมเนี่ยอ่านในเอกสารนำเที่ยว อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้เลยไม่เอาเลย
ห้ามเยอะไป
ห้ามเยอะ
กระปุกที่จะแบบแยกไม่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 มานี่ก็แบบกลัวว่าเดี๋ยวอะไร
ถามอีกเนาะ
เป็นตัวอย่างนี้เสียดายมากเลย
วันที่เราเดินตอน declare งงมากเลยเดินผ่านเข้าไปเลยโอเค แล้วเราเตรียม paper ไว้เต็มนะว่า documentation ว่านี้นะเคสนี้นะของลูกนะลูกจะเป็น allergy นี่นะมียาหนึ่งสองสามสี่ห้าของคุณพ่อนะ ตัวเราเนี่ยเป็น paper เต็มเลยนะอย่างเราจะมาทำ thesis
สรุปว่าทำสองคนนะรุ่นไหน
อาจารย์สองคนเนี่ย อาจารย์สอน
สอนวิชาบริหารธุรกิจ
ทำประตูหน้าต่าง
และบริหารรัฐธุรกิจก็คือการบริหารงานภาครัฐราชการ
น้องทำประตูหน้าต่างยี่ห้ออะไร อามิโก้
ก็คือเรื่องของ
อามิโก้ไม่ได้ทำครับอามิโก้เป็น ยู พี วี ซี
น้องเป็นเหล็ก
พวกอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ใช่ครับ ของโครงการก็เป็น ยู พี วี ซี อะครับ
อามิโก้
ต่อไป
ใช่
ต่อไปเนี่ยต้องมาช่วยมา
เลื่อนไปเลื่อนมา
ได้
แต่ว่ามุ้งลวดก็จ้าง
ช่วยช่วยในแง่นโยบาย
มีร่องใส่ไหม
ดีนี่แหละช่วย
มี
มีครับมีรางใส่
ที่บริษัทนะ
แต่ว่ามันใส่แบบ
ให้สามารถใช้ไอที
เลื่อนแบบฝืนๆไม่ไม่ได้เลื่อนแบบสบายสบาย
เอาของ เอส ซี จี ด้วยไหม
เอส ซี จี ผมซื้อเฉพาะเขาบางตัว
Where's the bus driver?
น่าจะเป็นพวกงานฝ้างานผนัง เราก็ซื้อกับทาง เอส ซี จี โดยตรง
Coming? Okay, beef burger. Who's having beef burger?
เนื้อ เพราะว่าไม่ทานนี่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 
เราซับงานให้ให้ให้หน่วยงาน
Yeah.
แล้วเราซับงาน
Not you.
บริษัท
See, you put your hand up.
เป็นไก่ แต่ต้องแจ้งมาก่อน
ถ้าชอบก็มาช่วย
แจ้งแล้วเราต้องแจ้ง
จะไปตั้งบริษัท
หรือถ้ามี เคสหรือแจ้งมาตั้งแต่แรกก็จะ
อ๋อนี่คือถ้าไม่ทานหมูทานเป็นเบเกอร์ อันที่สองนี่
หมูเหรอหมูไม่ใช่เนื้อ
บีบบีบ
เอาพี่ทานเนื้อได้
เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
Bolognese pasta. The pasta. Everyone else is insult, easy. But we need the who's having the pasta bolognese.
พาสต้าโบโลเนส
Thank you guys.
สนใจไหมคะ
เราดูน้องมองดิน้องมองแล้วก็มองแล้วก็มองดูตัวเอง
ผมตกใจนะ เสียงเมื่อตะกี้เนี่ย
สนใจไหมคะ
เสียงดัง
เบเกอรี่มา
จริงใจครับ
ขอถ่ายนะคะ
ถ่ายอาจารย์
ยิ้มมา
สองยิ้ม
ยิ้มแบบหลับตาพิมพ์ด้วย
ความสุขไงต้องมีหมอรอบตัว
เราต้องมี moment อย่างนี้บ้างหลับตาบ้างอะไร
จริง ที่ตุ้ยอะลงในเฟซ น้องๆมากดลงกดไลค์หลายคนเลยนะ ท่านรองท่านรองเที่ยวไหนขอให้มีความสุขนะคะ
กรมประชาสัมพันธ์
Young man.
เพราะสมัยก่อนก็ไปราชการ
Young man.
ลูก
Young man.
ยังแมนยังแมนนะเนี่ยเธอ
Old man.
ขอบคุณครับ
โอ้โหแรง นะแรงนะ
Like me.
โอ้
อันนี้ก็ได้ค่ะ
รีบยังแมนไง
Thank you.
สลับจานกันไหมครับ อันนี้ยังแมน
ยังเหมือนกัน
ใช้เฟซบุ๊ก
รีบเลยทางนั้น
มันน่าดีขึ้นแล้ว และยาอะไร
กินหมูไหมฮะแบบมันๆปากเลยเยิ้ม
Thank you. Very good man. Thank you. No, no, give me, give me. Give me dirty. Yeah, I give you clean.
ก็มะเขือมาเลย ผมอยากให้มันจะกินไหมมันจะได้เสิร์ฟ ไม่ใช่กินแล้วแต่เขาเลย
ท่านครับ ขอเดี่ยวสักภาพได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ไม่เก็บจาน
เดี่ยวสักภาพนะ
หนึ่งสองมา
คือมาในบนเดี๋ยวต้องกินมา
ครับ
กินกรอบหมูสับ
บ้านแรก
Young lady.
เฮ้ย
Your daughter. Your daughter.
โอ้โหขอบคุณแรงนะเนี่ยครับ
Baby
รีบเลยนะ
See?
รีบเลยนะ
Good looking man, the chef comes serve. He cook and he serve. Very good man. Where you from?
Thailand.
Thailand.
Bangkok Bangkok
No? Okay. I don't speak Taiwanese either. Uh, who else? One, two, three, four, uh, five, six, seven, eight. We'll go down there.
รีบเลยนะ
มะเขือหน่อยครับ
อาจารย์ก็
อันนี้ก็ใช่
เอาอะไรครับ
มะเขือหน่อย
เอาไหมครับซอส
Thank you very much. You're beautiful people.
อ่า
Thank you. You handsome too.
Thank you. I'm old.
I'll come back.
ซอสมะเขือเทศไหมครับ
Everybody.
มีซอสพริกซอสมะเขือเทศรับไหมครับ
นี่ครับ มะเขือ มะเขือเทศ ขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยนะครับ
เอาไหมครับซอสซอสอะไรครับ ซอสพริกนะครับ ซอสพริก
มะเขือเทศเข้มข้นดีด้วยครับ
เอาไหมครับเอาอะไร กำลังจะขอเป็นไปแล้ว ซอสพริกครับซอสพริก ซอสอะไรครับ
ซอสพูด ตักพริก
You want it, then I'll keep up the idea. I'll count now.
เอาไหมฮะซอสพริกซอสมะเขือเทศ ซอสอะไรครับ ซอสพริก
คนยุโรป ใจนี้คุณเป็นกิน
Everybody got one? Everybody got one? Good.
ได้อยู่
No, she hasn't got a pasta. Just one pasta. She's just got chicken nugget.
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยมองกล้องเลย
Pasta for this young man.
คุณเอฟคุณเอฟครับ ถ่ายยืนถ่ายตรงนี้สิ
No more.
เหล็ก
Just there.
นิดเดียว
That's it. Tell them not to do anymore. Too late.
ปีเลย
No more. No more.
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ ฮะ
ไม่เห็นเรา
แล้วของพี่ไม่ได้ Excuse me one one more
สามซ้
เอ่อ พี่เอ๋พี่เอ๋ก็ถ่ายรูปตรงไอ้อะไรนะ Great Ocean Road สวยมากเลย ถ่ายรูปสวยเลย
จริงเหรอ
ซอสพริกซอสมะเขือเทศ
แสดงว่าเขามาแล้วก็รู้มุม
อ๋อ
ถ่ายรูปก่อนนะฮะ
ทะเลนี่ก็สวยนะ ท้องฟ้ามันสวย
เนาะท้องฟ้าสวย
Everybody happy?
For
Yes. Oh, one more.
ไอ้หมอนี่มันดูไม่เหมือนเจ้าของร้านอาหารมันเหมือน
Sorry guys, we missed one. Hold on. We missed one. One more.
แต่ว่าทุกคนชอบ
รู้จักหลอกรู้จักโกง
แน่นนะ แน่น
แน่นมาก
เจอหมูไปสามชิ้น
ซอสพริกนะครับ ซอสพริก อะไรนะ มีซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ ได้รับซอสเพิ่ม
Sorry,
ซอสอะไรครับ มะเขือเทศครับผม ครับผมได้รับซอสเพิ่มไหมครับ
แต่เด็กที่กินสองมื้อ อันนี้คือสองมื้อ หรือไม่ก็สามมื้อด้วยวัย จะกินอะไรเยอะมากไม่ได้ กินแล้วต้องหาต้องออกกำลังกายเยอะเลย ทำข้าวมาง่ายเอาออกกำลังกายเป็นชั่วโมงเลยนะ ออกทีสองร้อยแคลอรี่ ต้องเดินนะเดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วล้างแป๊บเดียวอ่ะสิบนาทีเอาเข้าไปแล้วสองร้อย ถ้าเรียนไอทีเรียนเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เนาะ ซอฟต์แวร์มา ตอนนี้คน
นะคะแต่ว่าตอนนี้ทำ สอวตคอมของ คอมพิวเตอร์อยู่อะค่ะ ของ ปกติเขาจะเอามเด็กมปลายนะคะแต่นี่เขาแบบสอบได้ตั้งแต่มต้น แต่ว่าก็ยังยังส่งค่ายสอบเลยค่ะที่ไม่ที่เป็นอยู่หกเจ็ดค่าย
อ๋อ
สอบไปสอบกับสวท
ครับ ตอนนี้ เวลาไปทำงานราชการเวลาเขียน ที โอ อาร์ นะ
ฟังเขานิ่มเลย
แล้วผ่านบุคลากรทางด้านไอทีเยอะมากนะ เวลาเขาที ที อาร์ เขียนมาก็สู่แบบไปก๊อปปี้ชาวบ้านเข้ามา หา หาที่ปรึกษาไม่ได้
อยู่ที่แป้ง
แค่แบบห้าคนอย่างละห้าคน
เวลาแต่งตัวมันต้องเขียนยอไทยจะได้ไม่ต้องไม่กล้าไปแต่ง
อาหารไทย
แล้วแต่ด้านในถึงจะต้องมีมีประสบการณ์ห้าปีจบปริญญาโทนู่นนี่นั่นเนี่ยถึงจะรับงานนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย อย่าง ที โอ อาร์ อย่างเงี้ยเฮ้ย ไปนั่งเป็นกรรมการคัดเลือกที่ปรึกษาและโค้ชอยู่ มาสามรายนะคุณสมบัติไม่ครบคุณสมบัติครบแต่ประสบการณ์ไม่ครบประสบการณ์ครบแต่งานที่ทำผ่านมายังไม่แน่ใจว่าสามารถรับงานเราได้ไหมสรุปไม่รับ หาใหม่ กว่าจะหาได้พอ ที โอ อาร์ กว่าจะได้คนปุ๊บเอา ไอ้ ซอฟต์แวร์ที่เราจะทำเครื่องที่เราซื้อฮาร์ดแวร์ที่เราซื้อ มัน obsolete ไปอีกแล้วล้าสมัยไปอีกแล้วไม่ทันอีกแล้วคนก็ไม่กล้าละไม่กล้ารับใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวสตงมาถามกรมบัญชีกลางมาดู ทำไมไปซื้อเครื่องรุ่นเก่านู่นนี่นั่นเอา สรุปยังไม่ได้ทำอีกข้ามไปปีนึงเอาไอ้เปลี่ยนเครื่องอามายังไม่ได้ทำอีกคนซวย ยุ่ง เราก็เวียนไปคนที่เขาจะมารับมารับงานเราติดกันตั้งสามปียังไม่มา